นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบในการทำไข่ลูกเขย วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย ไข่ไก่ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลมะพร้าว มะขามเปียก ผักชี พริกแห้งทอด หอมเจียว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาทำน้ำซอสนะครับ ที่จะราดตัวไข่ลูกเขยนะครับ เราก็จะเอากระทะนะครับ ตั้งเตาเปิดไฟนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำมะขามเปียกนะครับ ใส่ลงไป เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วต่อไปก็ตามด้วย น้ำตาลมะพร้าวนะครับ แล้วก็ทำการ คนนะครับ คนให้น้ำตาลมะพร้าวเราละลายนะครับ ไฟไม่ต้องแรงนะครับขั้นตอนนี้ ก็บี้ไปเรื่อยๆนะครับบี้ไปให้น้ำตาลมะพร้าวเราละลายนะครับ เมื่อน้ำตาลมะพร้าวเราละลายดีแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ ซีอิ๊วขาว แล้วก็คนวัตถุดิบทั้งหมดนะครับให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ ให้วัตถุดิบทั้งหมดเราเข้ากันดีนะครับ เมื่อวัตถุดิบทั้งหมดเราเข้ากันดีแล้วนะครับแล้วก็ น้ำซอสเราร้อนแล้วเดือดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการปิดไฟเลยนะครับ น้ำซอสที่จะราดไข่ลูกเขยเราก็จะเสร็จแล้วนะครับ น้ำซอสเราจะข้นๆนะครับข้นๆนิดนึง หรือถ้าใครไม่ชอบข้นนะครับก็อาจจะเอา น้ำเปล่านะครับมาเติมใส่นิดนึงก็ได้ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เมื่อตอน ตักราด ไข่ลูกเขยนะครับ ติดตามกันต่อนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาทำการหั่นไข่นะครับ ผ่าไข่ ผ่าครึ่ง หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตอนเตรียม ใส่จานนะครับ นี่นะครับ หน้าตาไข่ของเราก็ สวยงามมากนะครับ เมื่อเรานำไข่ไปทอดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาทำการหั่น เราก็จะหั่นอย่างเงี้ยให้ครบเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนตักเสิร์ฟใส่จานอีกทีหนึ่งนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของไข่นะครับเมื่อเราหั่นเสร็จแล้วนะครับ ใส่จานแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะเอา น้ำซอสที่เราทำไว้ ราดเลยนะครับ นี่คือ น้ำซอสนะครับ ทำการราด ลงไปในหน้าไข่เลยนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะ หอมเจียวนะครับ หอมเจียวโรยแต่งหน้าไปเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับเมนูนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับขั้นตอนการทำ ง่ายๆนะครับเพื่อนๆลองทำตามดูได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะเอา พริกแห้งนะครับพริกแห้งที่เราคั่วไว้ ใส่โรยหน้าไปนะครับ สำหรับใครชอบ เผ็ดนะครับ ก็กินแก้มกับ ไข่ลูกเขยเราได้นะครับ ส่วนขั้นตอนสุดท้าย ผมก็จะเอาผักชีนะครับ โรยแต่งหน้า เล็กน้อยนะครับ เพิ่มความสวยงามนะครับ แต่งหน้าให้กับไข่ลูกเขยของเรา นี่นะครับเป็นเมนูไข่ลูกเขย เมื่อเรา ตักเสิร์ฟใส่จานเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันเลยนะครับ นี่ก็คือเมนู ไข่ลูกเขย เมื่อเราใส่จาน เสิร์ฟบนโต๊ะ พร้อมรับประทานแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ เมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ